สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
การเตรียมพร้อม ลูกหลัก ในชีวิตแต่ละวันของคนเรานั้น มีเรื่องที่จะต้องแก้ไขอยู่ร่ำไป เดี๋ยวเรื่องโน้น เดี๋ยวเรื่องนี้ บางครั้งก็นำความลำบากทุกข์ยากมาให้ เพราะแก้ไขไม่ได้ แม้ลูกเองก็คงเคยประสบเรื่องอย่างนี้มาบ้างแล้ว อยากบอกวิธีสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั่นคือการเตรียมพร้อม ซึ่งหมายถึงการตระเตรียม ป้องกัน แก้ไขให้พร้อมไว้ล่วงหน้า ก่อนที่ปัญหาหรือเรื่องนั้นจะมาถึง เหมือนการเดินทางไกล ซึ่งจะต้องเตรียมการล่วงหน้าให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นแผนที่การเดินทาง เสบียง เสื้อผ้า พาหนะ รวมถึงเงินที่ต้องใช้จ่าย ถึงเวลาก็หยิบฉวยเดินทางได้ทันที เดินทางไปแล้ว ก็จะไม่ขาดเหลืออะไร การเตรียมพร้อมเป็นการป้องกัน และแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เมื่อเกิดปัญหาก็แก้ไขได้ทันที เช่น เตรียมเครื่องดับเพลิงไว้พร้อม พอเกิดไฟไหม้ ก็หยิบมาใช้ได้ทันที เตรียมหยูกยาที่จำเป็นเอาไว้ให้พร้อม พอเจ็บไข้อะไร ก็พอจะประทังได้ ไม่ร้ายแรง เตรียมกาย เตรียมใจ เตรียมคิดไว้ล่วงหน้าว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร จะทำอะไร จะทำอย่างไร ดังนี้เป็นต้น การเตรียมพร้อมอย่างนี้ทางพระเรียกว่าไม่ประมาท คนที่มีความรอบคอบเขาจะเตรียมพร้อมเสมอ พอเกิดปัญหาเกิดเหตุการณ์คับขันขึ้น ก็จะสามารถผ่านปัญหาผ่านเหตุการณ์นั้นๆไปได้ โดยไม่ทุกข์ไม่ลำบากมากนัก ท่านจึงสอนกันมาว่า อย่าเป็นคนประมาท เตรียมตัวให้พร้อมเข้าไว้ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ไขภายหลัง ความประพฤติแบบวัวหายแล้วล้อมคอกนั้น ท่านสั่งสอนมาว่าอย่าทำ ขอขอบคุณข้อมูลนี้จากหนังสือบทเรียนชีวิตคำพ่อคำแม่ เขียนโดยพระธรรมกิตติวงศ์ บรรณาธิการโดยเบญญาวัฒน์ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยค่ะ